จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
คู่ต่อไปนะครับร้อยเอ็ดวิทยาลัย A นะครับเจอกับพนมไพรวิทยาคาร B ครับ
กลับเข้าสู่การแข่งขันบาสเกตบอลสามคูณสามนักเรียนชายกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่ที่ ยี่สิบสาม แล้วครับเป็นการแข่งขันในสาย G ครับทีมแรกครับ โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย A ครับ และเขาก็จะมาพบกับ โรงเรียนพนมไพรวิทยา B ครับ โอ้โหออกมาเป็นโคพาเมอร์ครับ เอาครับการแข่งขันในเกมคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับรอติดตามเชียร์กันได้เลยครับ
ครับมาชมคู่นี้น่าสนใจนะครับ
ครับ
ร้อยเอ็ดวิทยา A นี่เกมแรกชนะมานะครับชนะบ้านหม้อพัฒนานุกูลมา แปดต่อสิบสอง
ครับ
สิบสองต่อแปดนะครับ ส่วนพนมไพรวิทยาคาร B เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอดูนิดนึงพนมไพรวิทยา พนมไพร
น่าจะลงสนามนัดแรกหรือเปล่าครับเอ็ก
อ่าน่าจะเป็นนัดแรกเพราะว่ายังไม่คุ้นเลยนะครับทีม B
ครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแข่งต่อนะครับ
ร้อยเอ็ดวิทยาลัยถ้านัดนี้ชนะอันนี้ไปต่อเลยนะ
ครับได้ไปต่อนะฮะชนะสองนัดติดนี่ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับน่าจะได้ไปต่อแล้วแหละครับ
ไปต่อเลย ไปต่อเลย ต้องมารอดูนะครับขณะที่พนมไพร วิทยาคารทีม B นี่ ลงสนามนัดแรกนะ
ครับ
ถ้าชนะก็ แม่ มาวัดต่อพรุ่งนี้
ครับ
นะครับเกมจะเริ่มแล้วนะครับ ร้อยเอ็ดวิทยาลัยนี่เสื้อสีขาวนะครับในชุดสีขาวลายสีส้มๆเขียวๆเนี่ยนะครับพนมไพรแม่หมุนแล้วชูดเลยแต้มแรกมาไหมยังไม่มาครับ
ครับก็เป็นทางด้านของพนมไพรครับ ได้บอลครับข้ามบอลจังหวะนี้จะขึ้นแล้วก็ยิงไม่ดีครับ เป็นทางด้านของร้อยเอ็ดครับ ได้บอลข้ามบอลมา วางบอลลูกนี้ลงไปครับ ทางด้านของ ชัยพัฒน์ครับ และขึ้นจังหวะนี้แม่ดีครับลงไปครับ ทีปกรณ์ครับ พยายามจะให้เพื่อน เราไม่เห็นฝีไม้ลายมือแล้วพนมไพรเนี่ยไม่ธรรมดา นะวอลลิ่งครับ อ่าครับมาดูกันครับว่าจะเก็บชัยชนะนัดที่สองได้หรือไม่ครับร้อยเอ็ด
แต้มยังไม่ไปไหนครับหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับต้นเกม
ครับ พนมไพร
ให้แม่ครับ
เลาะ เลาะขอบครับ
ล้ออ้อมหลังผู้ตัดสินเลย
แม่ไปเลาะเลาะชายแดนเลยนะฮะ ณัฐพงศ์ครับ แล้วก็ได้บอลอยู่ครับ
คือมีทางตรงไหนมีช่องตรงไหนขอไปละไม่รู้ละ
ครับได้ไปแน่นอนนะฮะ
อ่า
เอาแล้วครับสกรีนให้กันแล้วก็ข้ามบอลลูกนี้ตัวแกนเล็กครับแต่ว่าส่งออกมาได้แล้วก็ให้เพื่อนจังหวะนี้แม่ไม่ลงครับ เอาครับยังไงต่อครับเหลือ shot clock อีกแปดวินาทีให้ลูกนี้สวยครับวางบอลอ้าวได้ฟาวล์ครับมา
โอ้ให้บอลกันดีนะ
ครับ
จังหวะต่อบอลกันนี่โอ้โหถือว่าทำได้ดีเลยนะครับพนมไพร ไม่ธรรมดาครับทีมพนมไพรบีนี่
ลูกนี้ณัฐพงษ์ชูดไม่ลงครับ rebound ได้โดยร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดเนี่ยโอ้ผมชอบเสียงเก่งจริงๆครับ
<laughs> หวานเจี๊ยบ
<laughs> อยากจะขอซื้อต่อหวานเจี๊ยบ นึกถึงหวานเย็น
ใส่น้ำแข็งที่กินได้เลยครับแล้วพยายามจะฝืนชูดลูกนี้เอายังเก็บได้
ครับ ครับ
แหม
ครับไม่โดนห่วงครับ shot clock หมดครับ เป็นบอลของทางพนมไพรบี ณัฐพงษ์จะเป็นผู้เปิดมาครับ ยังไงครับเรียกเพื่อนมาสกรีนแล้วก็ไปก่อนสกรีนแล้วแล้วก็ยังไงมุดแล้วก็ส่งมาแหมทราเวลลิ่งแล้วนะครับ
น้องตัวเล็กนะครับแต่ว่าความคล่องตัวนี่โอ้โหดีเลยทีเดียวครับจังหวะ ไหลไปข้างหน้านี่ไปแล้วหยุดยากครับ
คนภาคผมละสายตาจากกางเกงของทีมร้อยเอ็ดไม่ได้เลยครับ <laughs> จะขอซื้อต่อได้ไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประสานให้
เอาภาษาไทยนะ
อ่า
<laughs> โอเคครับข้ามบอลลูกนี้ยังไงครับแม่บอลก็ชอกมาตามไปเก็บแล้วก็โยนให้เพื่อนโล่งๆยังไงครับถอยออกมาสเต็ปนั้นยิงไม่ลงครับโอ้โห
โอ้โห แล้ว ไม่ลงครับโอ้โห เอาดูพนมไพร เอาคืนทันควันหายแล้วครับมาจังหวะหลอกยิงไม่ยิงอีกทีหนึ่งหลอกอีกทีหนึ่งเพื่อนมาเติมแล้วก็เละไม่โดนเกี่ยวไว้หน่อยหนึ่งครับ
ช็อตคล็อกหมดก่อนครับของเอก
อ่า
มาแล้วครับร้อยเอ็ดได้ครับแต้มยังไม่ค่อยไปไหนเลยครับ
ยังไม่ไปไหนอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับต้นเกมอยู่ ผ่านไปสองนาทีเกือบเกือบสามนาทีครับ ร้อยเอ็ดได้บอลแล้วไปเองครับทะลุทะลวงเข้าไปโอ้โหให้เหน่งๆลูกนี้เรียบร้อยสิครับ เพชรนำสองสองหนึ่งแล้วนะครับพนมไพรว่ายังไงว่ายังไงมองแล้วเล็งยิงสองแต้มชนขอบตาข่ายครับ
แล้วก็มาทางด้านของร้อยเอ็ดครับจากข้ามบอลนะครับจุฑาพัฒน์ จังหวะนี้เข้าไปแหวกเข้าไปไม่ลงครับยังได้บอลอยู่และยิงจังหวะนี้วืดไปหมด
<laughs>
<laughs> เออครับช็อตคล็อกหมดก่อนครับแหมไม่โดนห่วง เอาครับเป็นพนมไพรจะได้เปิดมาวรวิทย์วรวิทย์ มองหาเพื่อนมาสกรีนลูกนี้สกรีนดีครับยิงนิ่งๆลงไปครับโอ้โห
โอ้โห เอาแล้วครับแหมแกไม่ปล่อยให้หนีไปไกลเลยนะครับคุณมาหนึ่งเม็ดผมก็ตามไปหนึ่งเม็ด นะร้อยเอ็ดวิทยาลัย ในบอลครับ แล้วยังไงไปเองไหมหลอกหนึ่งจังหวะไม่มีคนสกรีนไปเองหลอกหนึ่งทีแล้วก็แล้วเข้าไปลูกนี้คือนำสามสองแล้วครับแม่เกมเร็วจริงๆ พนมไพรพนมไพรดันเข้าไปรูปร่างได้เปรียบไม่เอาเล่นข้างนอกดีกว่าสองแต้มไหมยังครับยัง เอาดีกว่านี่ครับจังหวะมันได้แม่เกือบไปครับ
แม่บอลออกไปครับเป็นบอลของร้อยเอ็ดครับจังหวะแรกไม่ยิงครับสเต็ปออกมาแล้วก็ยิงจังหวะสอง น่าจะลังเลนะครับ เอาครับร้อยเอ็ดจะได้เปิดบอล เพื่อนมาสกรีนแล้วยังไงครับไม่ไปทางเพื่อนสกรีนแล้วก็จังหวะนี้วางลงไปครับสำหรับธนพล
โอ้ โอ้ไปแล้วครับสี่ต่อสองแล้วครับแม่เพื่อนมาสกรีนให้ดีนะ
โอ้ บอลออกอีกแล้ว ครับ
โอ้เปิดทางให้โล่งๆเลยขึ้นเลยอัพนี่สบายๆเลยครับ โอ้แล้วพนมไพรขอเวลานอกเลยครับ
แม่ ครับแม่รีบยก
ทำลายจังหวะก่อน
ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหลนะครับพี่เอกครับ
ทำทำลายโมเมนตัมก่อน
ครับ
กำลังมาครับเรากำลังมาต้องหยุดเกมก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคแท็กติกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ เพราะว่าต้องขอนะครับเพราะว่านำอยู่สองแต้มสี่สอง
ไม่ไกลนะครับสอง
ไกล
นำสองแต้มนี่ชุดสองแต้มลงก็มีโอกาสไล่แล้ว
ครับ
เป็นไฮไลท์นะครับ จังหวะนี้ครับ เนี่ยครับขึ้นไปลูกนี้ให้ลูกนี้นี่โอ้โหเพื่อนรออยู่ใต้แป้นเลยครับกระโดดสวบเลย
ครับอ่านี่ฮะ น่าจะต่อเวลาเอ่อ ไอ้อะไรนะขอเวลานอกออกไปสักห้านาที
อืม
เออจะได้ให้เขาแก้เกมไงพี่เอ็กซ์โอ้โห
<laughs> มันก็ตามกติกาสิ
อ๋อเหรอฮะโอเค อ่าแล้วพนมไพรได้บอลครับเพื่อนมาสกรีนแต่ไปก่อนเพื่อนแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ เสียบอลไปครับ
คือไอเดียดีแล้วนะแต่ว่าเพื่อนเติมไม่ทัน
ครับ แล้วก็เหลือ shot clock อีกห้าวินาทีดูครับว่าจะแก้เกมยังไงของทางด้านพนมไพรครับ
ต้องยิงเลยละลูกเนี้ยเอาแล้ว แล้วสวบไหมโอ้โหเกือบหลุด เกือบหลุด
เกือบถึงหลังคาครับ
อีกนิดเดียว
ครับ อ่าครับเป็นทางด้านร้อยเอ็ดครับ มาไปทางซ้ายแล้วก็ให้เพื่อนเอ้าแล้วก็ออกมาครับยังไงกันครับเนี่ยแล้วก็โยกอยู่ชายขอบแล้วก็มาเข้ากลางยัดให้เพื่อนแต่ว่าลูกนี้
โอ้โหลูกแม่
แม่ออกไปเองครับ
ยังไม่ไกลนะครับพนมไพรวิทยายังไล่ได้นะครับ ร้อยเอ็ดก็ประมาทไม่ได้ครับทำเอาโอ้ลูกนี้ให้ดีครับไอเดียดีมากแล้วลูกนี้เป็นไงพลิกตัวมาแล้วไป หลอก ชูดเองเลยครับมา ไม่ลง โอ้ยออกไปอ้อมมาครับพยายามจะอ้อมมาก่อนแล้วค่อยเข้า
ครับแต่ไปพลาดนะครับโดนขาตัวเองออกครับ เอาครับ
เรียกว่าเล่นเข้าขา
<laughs> โดนขาดีกว่าอย่าไปเข้าขาเลยพนมไพรครับได้เปิดบอล เอาครับแหมมีการเกี่ยวบอลกันเล็กน้อยเอาแล้วก็เคาะบอลไปโดนเส้นครับออกไปก่อนครับวรวิทย์ ทางด้านร้อยเอ็ดจะได้เปิดครับ เป็นทางด้านธนพลเพื่อนยืนอยู่สองด้านเลือกไปด้านขวาแล้วก็โยนให้เพื่อนแต่ว่าแหมโอ้โหอุตส่าห์จะเล่นลูกสูตรครับแต่มัน
อืม ถ้าเป็นผมโฮเลอูไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้
<laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลย
จ้ะ
โอ้ย นะฮะ เขียวได้ครับพนมไพรครับ ฝั่งผู้ตัดสินนะฮะ อ่าครับเล่นครับสกรีนมาจังหวะนี้จะทำ
เอา
pick and roll แต่ว่าแหมบอลมันหลุดไปก่อนครับเสียจังหวะครับ แล้วก็แหมมันหมดเวลาก่อนครับ
อืมหมดช็อตคล็อกไปใช่ไหม
ครับ มาดูครับว่าทางด้านพนมไพรจะแก้เกมยังไงยังตามหลังอยู่ครับ
พนมไพรเนี่ยอาศัย การเจาะทะลุทะลวงเข้าไปนะ
ครับ
ไปเอาให้ได้พลิกขึ้นมาแล้วสวบไหมไม่สวบครับ
พยายามจะ fade away ครับแต่ว่านี่จังหวะนี้ข้ามก่อนครับ Euro step ปั๊บแม่ขึ้นลงไปเรียบร้อยครับ
โอ้
ทางด้านของธนพล แล้วก็เป็นพนมไพรได้บอลแล้วยิงสองคะแนนเลยแต่ว่าก็เข้าเบอร์ของทางด้านร้อยเอ็ด ปรากฏยังไงครับแหมเพื่อนโล่งๆไม่ยิงพลิกมายิงเอง ทางด้านพนมไพรณัฐพงศ์ครับเอาครับ แหมบอลมันขลุกขลิกแล้วครับ
ไปไปเหยียบบอลหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้
ใช้ อ่าแล้ว kicking ครับ ใช้ขาไม่ได้นะครับบาสเกตบอล
ไอ้ขาต้องฟุตบอลนะ
ตามฟุตบอลครับ
อ่า
ร้อยเอ็ดนะครับกำลังจะเปิดบอลอีกครั้งครับ เหลือเวลาไม่มากแล้วสองนาทีกว่าๆ
โอ้โหให้ให้มาดีครับลูกนี้
เข้ามาโอ้โหโล่งๆเลยครับอื้อหือเทคนิค
แม่ให้ดีจริงๆครับไปไกลแล้วหกต่อสองแล้วครับตาม
ครับ
พนมไพรตามสี่แต้มครับต้องทำอะไรสักอย่างฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วครับแม่
แล้วแหม่เป็นเพลง
เนี่ยมาดีจริงๆครับดูดิครับโอ้โหทีมเวิร์กเริ่ม ฉายเลยครับเฉิดฉายเลยครับ
โอ้โหนะ แหวกเข้าไปก็โอ้โหร้อยเอ็ดรอครับ
มาอีกแล้วครับ อืมแหมยิงมันจะแผ่วลงไปเองหรือเปล่าครับได้ฟาวล์ด้วยครับ แล้วก็เป็นจุดโทษนะครับ แม่ร้อยเอ็ดท้ายเกมนี่ เฉิดฉายเลย
ครับ
เอาครับ แล้วก็ลงไปครับว่าไปแล้วนะครับแปดต่อสองแล้ว พนมไพร จะยิงเองไปเองดีกว่าครับดันเข้าไปแล้วก็ลงด้วยครับเอาละครับไล่มาหนึ่งแต้มครับ
แปดต่อสามครับ
แปดต่อสามครับ
ร้อยเอ็ด เหลี่ยมซ้ายลูกนี้
แล้วให้
เพื่อนตรงกลาง
มี
โล่งๆสองคะแนน
ถึงไหมไม่
ไม่ ลง
ไม่ใช่ถึงแล้วแอร์บอลไปเลยครับหลุดไปเลย แล้วพนมไพรพนมไพรเอาแล้วครับต้องอย่างนี้ครับสวบไหม
สองคะแนน
ไม่สวบแม่
ไม่ลง rebound ได้อีกที spin move ลูกนี้
ยังเอามาอีกทีนึง คอปปี้เอาแล้วมาจนได้ครับเอาแล้วสนุกแล้วครับเหลือสามแต้มแล้วครับ
เหลือเวลาไม่มากแล้วนะฮะ
อีกทีนึง เอาคืนทันควันไหมแม่ แต่ไม่ยังไม่ได้ครับออกมาก่อนครับ น้อง น้องดอลล่าแม่พยายามจะ เอาแต้มมันก็ยังดีหมุนตัวแล้วก็พยายามจะชูด
กรรมการเป่า travelling ครับ เหลือเวลาแข่งการแข่งขันอีก สี่สิบเอ็ดจุดสาม วินาที
แต่ตามหลังสามคะแนนนะครับพนมไพรวิทยาคารทีม B ประมาทไม่ได้นะครับทางด้านร้อยเอ็ดวิทยาลัยทีม A ชนะนี้ไปต่อเลยนะครับนัดนี้แล้วให้ลูกนี้แม่ ดีด้วยครับ เน่งแม่พยายาม
ยืน rebound นิ่งๆนะฮะ
นี่มาไปจนได้ครับเก้าแล้วครับขึ้นไป พนมไพรพนมไพรต้องสองแต้มอย่างเดียวแล้วมั้งครับเนี่ย ขึ้นไปลูกนี้เอาแล้วครับเน่งๆแล้ว
ระยะกลางครับ
จังหวะแหมแรงไปอีกนิดนึง
ไม่ลง
มานี่อันนี้ของจริง
คะแนนตั้งป้อมครับ
ไม่ลงครับ
ลง
โดนเหลี่ยมในเด้งออกมาข้างนอก เอาอ่ะ คอปเปอร์คอปเปอร์มา
มาแล้วครับ
มาแล้วเหมือนกัน
เหลือเวลาไม่มากแล้วครับต้องรีบทำอะไรต้องรีบทำฮะ
แล้ว
ฟาวก่อนเลย
แล้วจบเลยครับผู้ตัดสินบอกหมดเวลาแล้วครับ
จบเลย เวลาแล้ว
โอ้โหตามไม่ทันนะก็พยายามไล่แล้วพนมไพรเป็นร้อยเอ็ดวิทยาลัยชนะทีม A ชนะไปเก้าต่อเจ็ดนะครับชนะพนมไพรวิทยาคารทีม B โอ้โหพยายามเต็มที่แล้วนะครับพนมไพร นี่เป็นไฮไลท์นะครับพนมไพรนี่ช่วงหลังนี่เฉิดฉายเลยนะครับโดยเฉพาะทีมเวิร์กที่ ต่อบอลกันมาได้ดีเลยครับเนี่ยครับดูจังหวะให้บอลกันนี่มองหน้าก็รู้ใจเลยครับมองตาก็รู้ใจ ซ้อมกันมาดีครับ
สามคะแนน
นี่ครับ
ลูกสุดท้าย
นี่ครับ ลูกสองแต้มนะสองแต้มสุดท้าย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ